พรรคประชาชนก็ไม่รู้ตื้นเขิน ไปแนะนำไปหาข้อมูลมาดีๆก่อนนี่ นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนี่จะอดีตนายกอบจใช่ไหม อุดรธานีบอกได้ข้อมูลก็มั่วๆ นะ ชัยธวัฒน์ก็บอกชัยธวัฒน์บอก ขอพูดสักหน่อยเถอะบนเวที อย่างน้อยเนี่ยนะครับก็เอาเวทีนี้พูดความจริงกัน นะครับ งบประมาณเนี่ยเป็นพันล้าน ของอุดรธานีนี่เยอะมากๆนะเมืองหลวงของคนเสื้อแดงเพราะว่ากันอย่างนั้นงบประมาณมหาศาล1,200 ล้านเนี่ยนะคุณแค่จังหวัดเดียวอะนะ แต่วันนี้เนี่ย ไปดูการใช้จ่ายเงินเนี่ยย้อนหลังไป4 เดือนเนี่ยติดลบ80 ล้าน แค่ระยะเวลาแค่ไม่กี่เดือน นะครับไม่ถึง10 เดือน คุณผลาญงบประมาณไปพันกว่าล้านคุณชัยธวัฒน์บอกคุณ รีบจบงานหรือเปล่าก่อนที่จะลาออกให้มีการเลือกตั้งใหม่ งบประมาณแค่ไม่กี่เดือนใช้พันกว่าล้านและติดลบแถมยังติดลบอีก80 ล้านเลยเหรอคนอุดรคิดยังไง โอ้ใช้เงินเก่งมากเลย นะ ใช้เงินเก่งเนาะ นะต้องถามไปที่อดีตตัวนายกอบจ.ว่าขยันใช้งบไปเนี่ยงบพันกว่าล้านใช้ไปในภาคส่วนไหนบ้าง และแถมยังติดลบ80 ล้านนี่ไงนี่คือข้อเท็จจริงอ้าวโดนสวนไปอย่างนี้ก็ไปไม่เป็นสิครับ ไปไม่เป็นสิ คุณชัยธวัฒน์บอกคุณรีบจบงานหรือเปล่ารีบใช้งบ ให้หมดให้สิ้นแล้วก็ ลาออก ให้มีการเลือกตั้งใหม่อย่างนี้เนี่ยยิ่งต้องมีการตรวจสอบงบประมาณตรวจสอบความโปร่งใสของงบประมาณถึงพันกว่าล้านแค่ระยะเวลา 6-7 เดือนใช้หมดเกลี้ยงแถมยังติดลบอีก80 ล้านเนี่ยเอาไปให้ใครบ้าง <laughs> เอาไปให้ใครอ่ะ ฮะ ปล่อยปลา40 ล้านต่อปี เอาไปให้ใครอ่ะ ชัยธวัฒน์ฟาดเลยมันก็เลยเป็นที่มาว่าดูสิชัยธวัฒน์ไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนเป็นเลขาธิการพรรคชัยธวัฒน์นี่สุขุมสุขุมสวัสดีพี่สมยศนะคุณธเนศนะครับสวัสดีคุณธเนศนะครับ ทิ้งทวนหนักไปไหม80ติดลบ80 ล้านนั่นเท่ากับอะไรฮะ 1,200 กว่าล้านตีว่า 1,300 เกือบ 1,500 ล้านงบประมาณของจังหวัดนะครับไม่ใช่ของประเทศ คุณใช้จ่ายงบประมาณไปในภาคส่วนต้องตรวจสอบละพันกว่าล้านไม่กี่เดือนเนี่ยหมดเกลี้ยงแล้ว และติดลบติดลบไปไหนนี่ใช้เงินเก่งนะเราอ่ะ แล้วถาม ว่านายกอบจ.คนนี้เป็นนายกอบจ.มา10 กว่าปีแล้ว ปีหนึ่งตกปีพันกว่าล้าน โอ้โหครับ10 ปีเนี่ยเปรมไหม <laughs> แม่งพูดยังไงให้เข้าตัวก่อนพูดยังไงให้เข้าตัวก่อน ก็นั่นนะสิมันหายเข้ากระเป๋าใคร สะดุดเหรอครับสัญญาณไม่ค่อยดีเหรอครับคุณสุพรรณีครับ เหรอฮะ สัญญาณผมไม่ค่อยดี confirm เสียง confirm ภาพหน่อยครับ confirm เสียง confirm ภาพหน่อยฮะ นะ นอกสถานที่อีกแล้ว นะครับ confirm เสียง confirm ภาพหน่อยฮะ กำลังจะอวย อดีตนายกอบจ.อยู่ปทุมไม่ใช่ปทุมอดีตนายกอบจ.อุดรอยู่ นะครับ นะพูดยังไงให้เข้าตัวเองเนี่ย สวัสดีทุกคนนะฮะ เสียงชัดเจนไหมครับ confirm ภาพ confirm เสียงก่อน ชัดเจนไหมครับ นะ แสงฝั่งไหนเนี่ย ฝั่งนู้นดีกว่าไหมสลับนั่งหน่อยไหมเผื่อแสงมันจะ ดูดีขึ้นเดี๋ยวสักครู่นะ แสงหรือสัญญาณสัญญาณสินะสัญญาณมันก็อาจจะดีขึ้นป่ะ ดูแหมคราวนี้มืดเลย <laughs> นะครับ มืดไหม มืดไหมเหมือนจะมืดนะ เสียงชัดเจนนะแต่ภาพไม่ค่อยชัดหรอกเพราะมันจะมืดแล้วเนี่ย นะครับมานั่งกินกาแฟกัน นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้พันกว่าล้านเมื่อกี้ FC บอกว่า10 ปีก็ตีว่า 15,000 ล้าน 15,000 ล้านครับพี่น้อง โอ้โห กูรวยกูรวย นะ กูรวยพูดอย่างเดียวว่ากูรวย หรือใครรวยผมไม่รู้ นะวันนี้มันต้องเปลี่ยนมือแล้วหรือยังสำหรับนายกอบจ.นะถ้ามันเป็นอย่างนี้นะผมว่านะ ถ้าคุณพูดเนี่ยขนาดคุณพูดเนี่ย นะคุณพูดเพื่อไปโจมตีเขาความไม่ชัดเจนน่ะคราวนี้ประชาชนรู้หมดเลยเอา งบประมาณเท่าไหร่ฮะ 1,200 ล้านโอ้โหใช้6 เดือนหมด6 เดือนหมด นะ6 เดือนแล้วแถมยังไงอีกแถมยังติดลบอีก80 ล้าน มึงสูบแล้วเนี่ย มึงสูบงบประมาณเหรอเนี่ย แล้วผมถามว่าวันนี้เนี่ยติดลบ80 ล้านมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงสำหรับคนอุดรบ้างไหม น้ำประปากินได้หรืออะไร มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไหมสำหรับคนอุดรมีไหม ไม่เปลี่ยนแปลงประชาชนบอกอ้าวนี่ไงอดีตนายกอบจ.พูดมาเองตั้งพันกว่าล้านแล้วทำไมอุดรยังไม่เปลี่ยนนะ มันหายไปไหนหมดงบประมาณนะอุดรยังเหมือนเดิมเลยอ่ะ แล้วเอางบประมาณไปทำอะไรล่ะเยอะแยะขนาดนั้น แล้วได้ไงฮะติดลบอีกตั้ง80 ล้านไอ้ตอบมาให้ได้สิ เนี่ยทำให้คนอุดรก็ตื่นแล้วนะเนี่ย ตอนแรกคนอุดรก็ไม่รู้หรอกงบประมาณจะเยอะขนาดนี้นี่พอพูดไปพูดมามันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ แล้วถ้ามันเยอะขนาดนี้ 6-7 เดือนเนี่ยเอาไปทำอะไรกันเนี่ยเอาไปอุดรอยรั่วตรงไหนกัน ฮะ เอาไปอุดรอยรั่วตรงไหนอ่ะ ทำไปทำมาเนี่ย ประชาชนคนอุดรรู้หมดเลยคราวนี้เอาสิบหายแล้วกูจะตอบเขายังไงล่ะทีนี้ ทางนี้แทนที่จะไม่โดนตรวจสอบ นะว่ามันโปร่งใสอะไรโครงการไหนโปร่งใสไม่โปร่งใสบ้าง นะต่อไปจากนี้โดนตรวจสอบเกลี้ยงเลยโปร่งใสไม่โปร่งใสเนี่ย พูดยังไงให้เข้าตัว นะ พูดยังไงให้เข้าตัวก่อน นะครับ นะ <laughs> คนก็คิดได้ไหมเขาไม่ได้กินหญ้านะคุณ นะคุณเป็นคนพูดเอง และบอกว่าโจมตีบอกว่าตื้นเขินเหลือเกินสำหรับหัวหน้าพรรคประชาชนที่เอางบประมาณรู้ไม่จริงเอามาพูด นี่คนรู้จริงพูดอย่างนี้แต่พอโดนสอกกลับแล้วเงิบไปมันก็มองว่าเอ้ยชั้นเชิงมันก็ต่างกันผมก็บอกไว้แค่นี้แหละ นะ คนที่ มีงบประมาณมีอำนาจอยู่ในมือถ้าไม่โปร่งใสทุกอย่างมันก็เข้าตัวเองหมดอะนะครับนะแล้วประเด็นก็คือวันนี้เขาไม่ได้ชูตัวผู้สมัครนะครับชูตัวผู้สมัคร นายกอบจ.เบอร์ 2เลยเขาชูคุณทักษิณ คุณก็เห็นอยู่ นะครับ นะจุดขายของคุณทักษิณ ประชาชนก็อยากฟังชีวประวัติของคุณทักษิณและลูกสาวว่าเก่งยังไง เขายังไม่รู้ สัญญาณเหมือนจะดาวนะสัญญาณเหมือนจะตัดนะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ สะดุดใช่ไหม นี่แหละฮะ หนักจริง นี่ตอนนี้เนี่ยมันนะครับ 4-5 โมงแล้วนะสัญญาณเนาะสัญญาณมาทีเถอะ <laughs> จะได้นั่งคุยยาวๆวันนี้ไม่รีบ นะครับ อันนี้ก็ความเคลื่อนไหวของเวทีนะครับอบจ.อุดรธานีนะครับ เพื่อนๆติดตามข่าวกันเนาะ นะ ผู้สูงอายุ คนชราวันนี้เขาบอกว่าปีหน้าปลายปีได้ เราก็ต้องรอ ใช่ไหม เขาบอกว่าได้คนละหมื่นกัน50 ปี60 ปีเนี่ยผมไม่รู้นะ โดนแจ้ง นะฮะ สัญญาณไม่ค่อยดีครับ นี่ขนาดหา location ที่ดีแล้ว นะครับ ไม่ได้หรอกฟันธงคุณคิดว่า ถ้าพูดกันวัดตัวต่อตัวสำหรับตัวผู้สมัครนะ นายกอบจ.อุดรธานีผู้สมัครเบอร์1กับเบอร์2นะคุณดูแล้วเนี่ยใครมาเหนือกว่าใคร ไม่ต้องอิงพรรคนะ ดูตามโปรไฟล์ดูตามนะครับ ความรู้ความสามารถอ่ะ สองเบอร์เนี้ยใครชัดเจนมากกว่า ไม่ต้องดูนะว่าใครเป็นผู้สนับสนุนนะ หรือไม่ต้องไปยึดโยงกับพรรคการเมืองที่ส่งเข้าประกวดนะ คุณนึกหน้าเบอร์2ออกไหม นะครับ นะ อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ <laughs> ไอเราก็ถนัดซะด้วยสิ ไอเราก็ถนัดซะด้วยสิ <coughs> นึกหน้าเบอร์2ออกไหม นะ <laughs> นึกไม่ออกอ่ะใครวะ นึกออกเหมือนคุณทักษิณก็พูดนี่ก็พูดถูกอยู่อย่างนึงนะ ก็ถ้านึกหน้าเบอร์2ไม่ออกเนี่ยนะครับนะก็นึกหน้าคุณทักษิณและกาเบอร์2อันนี้ ผมว่ามันก็เป็นเรื่องจริงนะ ผมว่าเป็นเรื่องจริงนะ ใช่ไหม แป๊บนะครับ TikTok แป๊บนะ นึกไม่ออกนึกไม่ออก สักครู่นะฮะ เล่นเอฟเฟกต์ เอาสำหรับนายกอบจ.ความเคลื่อนไหวมันก็มีอย่างเงี้ยรอบหลังๆก็ยังมีพวกที่